I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีข่อยพี่น้องตั้งหลายวันนี้ของที่ นี่นะคะของขวัญชิ้นแรกจาก พี พี เอฟ ซี นะคะคือดีใจมากคือไม่ใช่ของน้องเหมยทั้งหมดนะคะของน้องเหมยแค่กระติ๊ดเดียวแต่ว่าเป็นของ ใครบ้างเอ่ย แกะดูก่อนนะคะเพราะว่า ขออนุญาตพี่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 ที่ อ่าส่งของมาให้น้องเหมยนะคะเพราะว่ามันมีสองกล่องน้องเหมยกลัวค่าส่งมันเเขาคิดเป็นกล่องนะคะก็ก็เลยให้รวมกันมาก็เลยจะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าให้ยายที่ฝั่งไทยอะค่ะแกะแล้วให้รวมกันมานะคะแล้วก็ ส่งมาวันนี้โอ้โหหนามากยายยายแพ็คมาให้น้องเหมยนะ คือค่าส่งก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะถูกกว่า วันนั้นที่น้องเหมยสั่งกล้องเนาะสองร้อยเนี่ยกล่องเล็กๆเอง เพราะว่าอันนั้นค่า คนที่เอามามันแพงจริงๆนะคะคือพี่คนนี้มันไม่ค่อยแพงนะคะถูกมากนะคะ โอ้โหกว่าจะแกะได้ เดี๋ยว ขออนุญาตเอ้ยเช อ๋อ เพราะว่า ไม่เป็นไรเนาะ กล่องพังไปแล้ว กล่องพังไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องเหมยหากล่องแพ็คไปให้น้องเขาใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้คือคนเหมยเซจีส่งวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้านะคะก็หลายวันแล้วนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือใบจากร้านเขาโอ้โห นี่นะคะราคาของเขา คือดีใจมากนะคะแพงมากนะคะพี่ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งมาให้น้องเหมยเนาะก็เห็นน้องเหมยบ่นมาทุกคลิปนะคะพี่ก็เลยสั่งให้น้องเหมยจัดให้น้องเหมยเลยนะคะ ก็ของน้องเหมยน่าจะเท่าไหร่กันแน่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะบินนะคะขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ก็ยังไม่รวมค่าส่งค่าส่งอีกนิดหน่อยเนาะ ก็มันจะเป็น เดี๋ยว นี่นะคะอันนี้ของน้องเหมยนะคะชิ้นนี้มันก็คือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่เฉลยนะคะ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่อันนี้ของ ขอโทษทีนะ มันเป็นของน้องเหมย นี่อันนี้อันนี้อันนี้ต่างหากอันนี้ต่างหากที่พี่ พี เอฟ ซี ส่งสั่งซื้อให้น้องเหมย นี่นะคะ นี่เลยน้องเหมยได้แล้วนะคะขอบคุณพี่ที่สั่งให้น้องเหมยเนาะเพราะว่า เมมตั้งสองร้อยห้าสิบหกกิกโอ้โหถ่ายไปยาวๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องเหมยมีแค่สามสิบสองกิกถ่ายได้แค่เราๆชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงนะคะ อันนี้โอ้โหน้องเหมยจะใส่ไม่ยอมถอดจนกว่ามันจะพังนะคะเพราะว่าความจุมันเยอะแล้วไม่ต้องแกะเข้าแกะออกแล้วเนาะจนกว่ามันจะพังไปข้างนึงเลยนะคะก็ได้แล้วนะคะของขวัญชิ้นแรกของน้องเหมยเนาะขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขอบคุณเยอะๆเลยนะคะดีใจมากเพราะว่าได้ของขวัญชิ้นแรกแล้วก็ทำไมถึงกล่องใหญ่จังนะคะเพราะว่า โอ้ย เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ของน้องเหมยนะคะอันนี้พี่คนที่ซื้อเมมให้น้องเหมย เขาสั่งให้น้องโบหองนะคะเป็นอ่าอะไรนะ กันสั่นที่เอาใส่กล้องนะคะกันสั่น ก็ นี่นะคะไม้กันสั่นก็จะเห็นนิดนึง ไม่แกะนะคะไม่แกะของเขานะคะก็ให้โชว์ให้ดูเฉยๆนะคะนี่น้องโบของเขาได้ชิ้นนี้ไปนะคะก็เดี๋ยวน้องเหมยจะเอาบินน่าจะบินตัวนี้นะคะ อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะเป็นตัวนี้ นะคะน้องเหมยก็จะใส่คืนไปให้น้องบัวหองนะคะอ่าก็ ขอบคุณมากนะคะที่พี่ซื้อให้น้องเหมยกับน้องบัวหองเนาะขอบคุณแทนน้องเขาเดี๋ยวน้องเหมยใส่ไปทางนี้เนาะก็ ตอนแรกก็กล่องนี้ก็เป็นของกล่องไอตัวนี้แต่ว่าน้องเหมยให้ยายเขาแกะแล้วก็เอาใส่รวมกันเลย เอ้ยเดี๋ยวแพ็คแล้วก็ใส่ข้างนอกไปดีกว่านะคะ นี่นะคะของน้องบัวหองน้องบัวหองดีใจมากแทนน้องเขาแต่ว่าส่วนที่เหลือนี่อันนี้คือ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ของขวัญ <laughs> ของตัวเองที่สั่งเองนะคะสั่งตั้งแต่ก่อนที่เขาจะปิดด่าน แล้วก็เขาเริ่มปิดด่านไปได้ ไม่กี่วันก็มีคนโทรมาเคอรี่โทรมาแล้วน้องเหมยก็เลย ไม่ได้เอาข้ามมาถึงตอนนี้นะคะมีโอกาสได้เอาของข้ามมาก็เลยเอาของที่น้องเหมยเคยสั่งไว้นะคะก็เลยเอาข้ามมาทีเดียวนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นของน้องเหมยกระจิบกระต๊อบ มีแต่ สายชาร์จโทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะก็กรอบโทรศัพท์เอ่ยนะคะก็ไม่ใช่อะไรที่กล่องใหญ่ๆเนาะก็เป็นของน้องเหมยก็ดีใจมากนะคะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวตัวนั้นก็เดี๋ยวจะทักบอกน้องบัวหองก่อนว่า อ่าถ้ารถสามเหลาตอนนี้ปิดนะคะปิดให้บริการเพราะว่าลูกค้าน้อยเดี๋ยวถ้าถ้ารถเปิดเมื่อไหร่ก็จะส่งไปให้น้องเขาเนาะ ก็ของน้องเหมยก็จะมีแต่นี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใช้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ <laughs> จะใช้เป็นแบบ ไม่ใช่กล้องพังก็เมมพังไปให้ข้างนึง เพราะว่าความจุมันเยอะแล้วนะคะ จะ น่าจะถ่ายได้โอ้โหหลายชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่น้องเหมยใช้ก็สามสิบสองกิกถ่ายไปแค่ อ่าชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วก็ต้องอืมเอาโหลดใส่มือถือ คือมันโหลดใส่มือถือก็ นานเหมือนกันนะคะ ถ้า อ่าเวลามันยาวมันก็จะโหลดใส่มือถือมัน ใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง หรือว่าเกือบชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ มันนานมากเลยนะคะ ก็เลยบางทีถ้า จะไปถ่ายต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ได้เนาะเนาะก็เลย พี่เขาเห็นน้องเหมยบ่นในคลิปบ่อยๆเนาะก็เลย จัดให้น้องเหมยขอบคุณมากๆนะคะ คือเมื่อกี้ เจ้าของรถตู้เขาโทรมา บอกว่าน้องเหมยอยู่ที่ในเมือง แต่เขาอยู่นอกเมือง อยู่ถึงนอกเมืองที่อะไรนะ ที่ท่ารถสุยการนู่นนะคะ ก็ไกลมากนะคะ ก็เลยน้องกิ่งอยู่พอดี ก็เลยให้น้องกิ่งพาไปเลยนะคะ น้องกิ่งคือ ใส่เสื้อแขนสั้นด้วยไม่กลัวไม่กลัวอะไรนะ ต้องรีบไปไม่เอาเสื้อยาวไม่เอาอะไรร่มก็ไม่เอาแล้วนะคะ ก็เลยรีบไปกันนะคะ ก็ น้องกิ่งพาน้องเหมยไปเอานะคะ ไปเอาของชิ้นนี้เนาะก็ร้อยห้าสิบบาทเองนะคะที่ค่าส่ง ก็อันนี้บิน บินที่มากับ อืม ใบเสร็จ ใบ กำกับภาษี เนาะ ยี่ สองร้อยห้าสิบหกกิก นี่นะคะพี่เขาสั่งจากร้านนี้นะคะอะไร B J I B dot C O dot T H โอเคนะคะ จะได้อ่าน้องเหมยกับน้องกิ่งจะได้ถ่ายวิดีโอแบบยาวๆแบบไม่ต้องตัดเลยนะคะ แบบไม่ต้องไม่ต้องแบบไปรีบร้อนว่าเราต้องเอาเมมจะเต็มแล้วเราต้องโหลดใส่มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเหมยบ่นทุกทีประจำว่ารอให้ด่านเปิดรอให้ด่านเปิดถึงจะสั่งได้เนาะตอนแรก ที่น้องเหมยจะสั่งก็ไม่ได้จะสั่งแบบสองร้อยห้าสิบหกกิกขนาดนี้หรอกค่ะ คือมันแพง <laughs> คือมันแพงไงก็เลยจะประหยัดบอกว่าจะสั่งแค่ อ่าประมาณหกสิบสี่กิก ก็เกือบพันแล้ว แล้วก็ ร้อย ยี่สิบแปดกิกก็ร่วมๆพันกว่าแล้วนะคะ ก็เลยไม่ไม่สั่งของแพงนะ ตอนแรกก็คิดในใจว่าถ้าด่านเปิดก็จะสั่งแค่หกสิบสี่กิกนะคะ แต่พี่เขาจัดให้สองร้อยห้าสิบหกกิก โอ้โห คือ คือตัวเองที่จะสั่งก็ยังไม่ไม่คิดว่าจะสั่งที่สองร้อยห้าสิบหกกิกนะคะก็คือดีใจค่ะดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ จะลองใส่ดูแล้วนะคะ ว่ามันถ่ายได้กี่ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน คือคือ ทำไมถึงโหลดใส่มือถือทำไมถึงไม่โหลดใส่คอมมันจะเร็วอย่างเงี้ยค่ะคอมพังแล้วนะคะไม่มีคอมค่ะก็เลย อ่าโหลดใส่มือถือตัดในมือถือ นะคะ มีดก็ไม่เข้าแล้วเด้อ
มีนี่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วอะ
มีดมีดมันจะไปที่เมืองเก่าแล้วนี่นะคะ ได้สักทีไม่รู้ว่า เมมตัวนี้เฉพาะเฉพาะไอ้กบเอ้ยจะพูดโกโปรละ เมมตัวนี้ออสโมตัวนี้คือถ้าใส่แล้วมันจะ อัปโหลดเร็วกว่าที่ซิมที่น้องเหมยใส่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะ เอ่อกล้องกล้องตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นของซัมซุง มันก็เลยจะอัปโหลด ไฟไฟมันจะ ช้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวก็ลองใช้ตัวนี้ดูว่าเวลาเราโหลดไฟอะไรออกมาโหลดคลิปอะไรออกมามันจะเร็วไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมัน มันมันยังไงอ่ะ มันอ่านอันนั้นเร็วมันอ่านไฟเร็ว โอ้ย ช่างเลยค่ะยิ่งพูดยิ่งงงเนาะ <laughs> โอเคใส่ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวถ่ายตัวนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยลองนะคะพี่ ของถึงแล้วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแชทบอกพี่เขาว่าได้ของแล้วนะคะอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะแชทบอกน้องบัวหอมด้วยว่า ของอยู่ในมือ น้องเหมยแต่ว่ายังไม่ส่งใบ เดี๋ยวรอถ้ารถเปิดก่อนเนาะยัง ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ใช่ไหมไม่รู้กำหนดใช่ไหมอืมไม่รู้กำหนดว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะก็รอไปก่อนนะจ๊ะน้องเบอร์หอง คือ อืม มันมี มันมีถุงให้ด้วยแล้วก็มีตัวไม้จับกันสั่นให้ด้วย เนาะพอดีคือคือน้องบัวหองเขาใช้มือถือถ่ายไงเนาะก็เลยพี่เขาก็จะให้ตอนนี้โกโปโกโปโห ออกเหมือนออสโมเหมือนน้องเหมยใช้นะคะที่มันมีกล้องหน้าค่ะโอ้โหโกโปเก้าเนาะ ก็ มันก็เหมือนน่าใช้เนาะแต่เราก็ใช้นี่ไปก่อน <laughs> นะคะ โอเคนะคะ ก็ ดีใจมากดีใจมากก็ดูของตัวเองไปก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างพอดีชอบสั่งแต่อะไรเนาะมันเป็น อะไรนะ เคสมือถือ เมื่อกี้ดึงผิดก็คือมันเป็นกันหน้าจอหน้าจออะไรนะ กันหน้าจอแตกมือถือนะคะ ดึงออกมาผิด ก็เลย โอเคค่ะ เพราะว่านี่ สั่ง สายชาร์จ มานะคะ เพราะว่าสายชาร์จ โทรศัพท์น้องเวยมันคือ มันพังบ่อยมาก แป๊บแป๊บก็พังนะคะ ก็เลย สั่งเผื่อไว้นะคะ ก็เพิ่งพังไปแล้วก็เพิ่งซื้อใหม่นะคะ ก็เลย อันนี้สั่งนานแล้ว มันน่าจะทนนะ เพราะว่ามัน เส้นใหญ่มาก นี่นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแกะของให้พี่ๆดูว่าน้องเหมยได้อ่า ของขวัญเป็นซิมการ์ดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทั้งคลิปก็มาแกะของให้ดูกันเฉยๆเนาะ ก็ ขอบคุณที่พี่พี่ๆทุกคน พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องเหมย มาตลอดนะคะ อ่า <laughs> ก็ขอขอบคุณแล้วกันเนาะ ก็ ไม่ดีใจเกินไปไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเหมยด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยเนาะ ก็ ติดตามกันไปยาวๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ